ก็สวัสดีกันด้วยนะผมสวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆชาว eFootball ทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผมบอส JVX Studio นะครับ วันนี้จะมารีวิวแผน ห้า สอง สาม ห้า สอง สาม five two three อ่า five two three หรือว่า ห้า สอง สาม นะครับผมเป็นแผนสำหรับ เพสไตล์ long ball counter หรือว่าสวนกลับบอลยาวนะครับผม แล้วก็ quick counter เป็นหลักนะ แล้วก็ long ball ก็เล่นได้นะครับผมโอเค ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ มากขอให้กดไลค์กด Subscribe กันก็พอนะผม ผมช่องผมเนี่ยทางการทำคลิปช่องผมจะเป็น รีวิวแผนนะครับรีวิวแผนซะส่วนมากนะเหมือน เหมือนเป็นช่องโค้ชอะ แต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก็แต่ก็เหมือนช่องโค้ชแหละ อืม เป็นช่องที่ ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครอยากเหมือนนะครับ ผมทำแค่แต่คลิปเกี่ยวกับแผน eFootball ทั้งนั้นเลย ยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผม รู้สึกว่าได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าวันพรุ่งนี้พี่โคจะไม่อัปเดต นักเตะ Player of the Week นะครับผม ยังไงก็รอดูกันอีกรอบนะ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปในในหน้าชุมชนของ YouTube ของช่อง YouTube ผมนะ เขาบอกว่าอะไร ไอ้ผมบอกว่าอะไรนะ พี่โคแกทำยอดอะไรถล่มทลาย พี่แกก็เลยพากันไป อืม ไปลาพักผ่อนกันยก <laughs> บริษัทมา อันนี้ไม่ไม่ได้กล่าวหานะนี่แค่หยอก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 พี่เกียเล่นเฉยๆนะครับ โอเค เราไปวิธีการหาแผนนี้กันก่อนนะครับ ก็ดึงเข้าไปที่ Extra นะครับผม เดี๋ยวผมมาปิดเสียงจิ้งหรีดแป๊บหนึ่ง แม่รำคาญอยู่ตั้งนานเลย โอเค ก็เลยเราเข้าไปที่ Extra นะครับ User Information Dream Team นะครับผม แล้วเราก็เลือกไปที่ เอเชียนะครับผม แล้วก็เป็นของ เอ เอฟ ซี Champions League นะครับ เราก็เรียกมาที่นี่เลย มันเป็นเหมือน ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นลีกของเกาหลีนะตัวเนี้ย เป็นสโมสไม่ไม่ใช่ลีก เป็นสโมสรของทางลีกเกาหลีนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็มาที่หน้าแผนเรานะครับ นี่จะเป็นแผนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเช็ค formation ให้ดูอีกหนึ่งรอบ <coughs> นี่ ก็เป็น ห้า สอง สาม นะครับผมจะมีกองหลัง ห้า ตัว ด้านข้างนี่ก็จะยกขึ้นมา มีกลางสองตัวนะผมแล้วก็มีหน้า สามตัวเลย จะเป็นปีกแบบปีกสูงนะ แผนส่วนมากจะเป็นปีก เป็นปีกเหมือนเป็นกองกลางลงมาปีกนั้นก็ดีนะของมัน ลงมาช่วยเล่นเกมรับได้ดี แต่ว่า ปีกสูงข้อดีก็คือเกมรุกนะครับผม ก็คือเรารอรับเรารอสวน เหมาะมากกับ quick counter แล้วก็ long ball counter นะครับผม แต่ผมคิดว่า long ball counter เหมาะสมที่สุดแล้วก็ลงมาเป็น quick counter นะครับผมก็เล่นได้กันแหละ แล้วแต่คนถนัดดีกว่าสอง playing style นี้นะครับผมแล้วแต่คนถนัดเลยนะครับผม โอเคเรามาดูตัวนักเตะกันนะครับ วิธีจัดตัวนักเตะ ฝั่งซ้ายปีกซ้ายนี่ก็เป็น Progressive Wing ก็ได้ ยืนมาอันดับหนึ่งเลย หรือจะเป็นปีก Creative ก็ได้ แต่ว่าผมว่า เราเน้นสวนกลับอะแล้วก็จัดเป็นพวก Roaming Flank พวก Progressive Winger ไปเลย ได้รอสวนรอ ถ้าเป็น Roaming Flank มันจะยืน ชิดๆกองหน้าอยู่ประมาณนี้นะแต่ถ้าเป็นปีกแบบ Progressive ไม่ได้ อยู่ริมเส้นหน่อยแล้วค่อยตัดเข้ามาแต่ตัวนี้มันจะใกล้กว่า เป็นปีกที่ มักจะ ตัดมายิงนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นปีกเลี้ยง ส่งหรือยิงก็ได้นะครับผม ตัวนี้เป็นปีกแบบเหมือนปีกมาต่อบอลน่ะ อืม Progressive Winger แล้วก็เป็น Roaming Flank นะครับผมอันดับสองแล้วก็อันดับสามก็เป็น Cross Specialist อันดับสี่ก็เป็น Creative แล้วกันแล้วแต่คนถนัดไปเลย แต่ผมว่า Progressive Winger และ Roaming Flank เล่นดีสุดนะครับ กองหน้า อืม ผมว่า Goal Poacher นะ ถ้าเป็นแบบสวนกลับสวนกลับอย่างเอบัอย่างเอ็มบัปเป้นะ จังหวะสวนนี่คือวิ่งจนแบบจนล้ำหน้าอย่างเดียวเลยนะวิ่งขึ้นหน้า อย่างเดียวไม่ลงไม่หยุดเลย วิ่งทะลุโกไปเลย ก็ Goal Poacher ก็เหมาะสมนะครับ แล้วก็ อืม เป็น Deep Lying Forward ก็ดีสามารถลงมาเชื่อมเกมตรงนี้ แล้วก็ทำเกมรุกให้ปีก แล้วก็ดึงกองหลังมา แล้วก็ทำให้ปีกตอนนี้มันหุบมาเล่น Roaming Flank นะ สามารถเอามาปั่น ซ้ายปั่นขวาได้ดีขึ้นนะครับผมถ้าเป็น Deep Lying Forward นะ เพราะว่าแผนนี้ไม่มี Creative Playmaker ลงมานะ หรือว่าเป็นพวก Hole Player มันจะไม่ทับกันนะครับ แล้วก็กองกลาง ผมไป test มานะ box to box สองตัวก็มันนะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบ box to box สองตัวก็เป็น box to box แล้วก็เป็น Organizer นี่ก็ได้นะครับผมเป็น playmaker ตัวลึกนะเหมาะการเล่น quick counter และ long ball counter มากนะครับผมเขาสามารถเล่นเกมรับได้ แล้วก็เล่นเกมรุกดีนะครับผมตัวนี้ แต่ถ้าเป็น box to box เล่นเกมรับดีเกมรุกก็ ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าต่อบอลขึ้นไปดีนะครับผม มันวิ่งทั่วดีนะถ้าเป็น box to box แต่ตัวนี้มันจะจะอยู่แถวๆนี้แหละขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้แหละสร้างสรรค์เกม จากแนวลึกได้ดีนะผมแต่ถ้าเป็น box to box มันจะวิ่งทั่วเลย มาฝั่งนี้บ้างมานี่บ้าง ช่วยกันไปทั้งกรอบเขตโทษเราแล้วกรอบเขตโทษของเขานะ box to box ส่วนเขาจะจัดเป็น box to box นะ สองตัวยืนคู่กันไปเลย ถ้าเกมรู้สึกฝืดๆหน่อยก็ เอาเป็นออเกเตอร์ลงไป หรือถ้าเรานำแบบนำสองศูนย์อย่างเงี้ยเราอยากอุดเราก็จัด anchorman ไปเลย เน้นรับแล้วก็รอแทงไป นี่คือสไตล์การเล่นของแผนนี้นะผม ถ้าเราเอา box to box สองตัวเราสามารถ ประคองบอลต่อบอลกันขึ้นไปได้นะผมเพราะว่า box to box มันวิ่งทั่วหาจังหวะเคาะบอลเหมือนจะรอทำชิ่งเราอะ ได้ดีนะครับ แต่ถ้าเป็น anchorman เลยมันจะปักหลักนะ มันจะเน้นแทงอย่างเงี้ยแล้วก็คือเราเน้นรับ เน้น เน้นรับแน่นแน่นนั่นยืนรับแน่นๆแล้วก็รอแทงสวนไปนะครับผมแล้วก็จะประมาณนั้นถ้าใครเล่น anchorman สองตัวก็ปรับเป็นดีไป กล้องหลังนะสามตัวจัดไปเลย Deep Running Forward เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> Destroyer หนึ่งตัว Build Up หนึ่งตัว แล้วก็ Extra Frontman ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Destroyer สอง หรือว่า Build Up สอง Destroyer หนึ่ง ก็ได้นะครับผม ปีกด้านข้างนี้ผมถ้าจะให้แนะนำนะเป็น Playing Style ตัวนี้เลยนี่ Fullback Feature นะครับผม Finisher ก็ได้ มันจะเป็น Fullback ที่เข้ามาเติมตรงกลางนะผมหุบเข้ามาเติมตรงกลางนี้ เพื่อทำเกมรุกตรงกลางหรือว่าสร้างสรรค์โอกาสต่างๆนะครับผมบางจังหวะก็จะมาข้างมากแต่หลักๆก็จะมาตรงกลางนะครับผม เพราะว่ากลางเรามันน้อยไง กลางเรามันมีแค่สองตัวเอาตัวนี้เข้ามาเสริมมาซ้อนอีกสักหน่อยก็ แน่นขึ้นนะครับ หรือจะเป็นฟูลแบ็กก็ได้วิ่งตัดขึ้นมาเปิดผมก็ได้เพราะว่าตำแหน่ง position ยืนมันค่อนข้างจะสูงนะ สามารถเล่นได้นะครับผมจุดอ่อนแผนนี้ก็คือกองกลางนะครับผม กองกลางเราค่อนข้างที่จะ สู้คนอื่นไม่ได้ ถ้าจะเน้นข้อบอลต่อบอลขึ้นไปคงไม่เหมาะสมนะผมกองกลางเน้นรับแล้วก็เน้นแทงจะดีกว่า ข้อดีก็ รับแน่นสวนโหด ตามสไตล์เขาสามารถเปิดมุมได้ แล้วก็สวนแบบตัดเข้าไปยิงได้นะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะผม ยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ ดึกแล้วดึกแล้ว